สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับผม
ครับกลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับอยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัตเช่นเคยอ่ะนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่อ่าแฟนรายการทุกคนที่รับชมกันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อวยพรให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกท่านเลยละกันเพราะปีนี้เป็นปีมังกรทองอ่าต้องใช้คำว่าทองด้วยอ่า
สวัสดีปีใหม่ครับผม ครับผม มังอ่านะฮะเฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะฮะปีที่แล้วต้องบอกว่าโหตลาดหุ้นนี่
อ่า โหหนักหน่วง
เออมาขโมยเงินเราไปเยอะ
อืม
<laughs> นะ
<laughs> เออใช่นะครับ
แต่ว่าผมว่าปีนี้มันดีขึ้นนะซึ่งซึ่งมันก็สอดคล้องจากปีที่แล้วเนาะที่เราบอกว่ามันอยู่โซนประมาณหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ถ้าจำกันได้
อืม ครับ อืม ใช่
โซนนั้นเป็นโซนของการสะสม
ครับ
ซึ่งเราก็มาแชร์เรื่องของการ
อืม
อ่าหุ้นที่อยู่โซนล่างๆ oversold เก็บหุ้นอะไรเงี้ยเราก็เน้นย้ำมาตลอดใช่
ใช่ อ่า กองอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งตอนนี้ก็ฟื้นมาแล้วนะประมาณสักอ่าห้าสิบหกสิบจุดก็คิดว่าวันอ่าช่วงนี้ผมคิดว่านักลงทุนน่าจะสบายใจขึ้น
ครับ ใช่ อืม
อ๋อแต่ว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะหุ้นในพอร์ตฉันยังไม่มานะ
ครับ อืม <laughs> เอ๊ะทำไมหุ้นขึ้นตั้งห้าสิบหกสิบจุดทำไม
ทำไมพอร์ตฉันไม่มา
performance เหมือนเดิมเลย
อันนี้ก็
<laughs> เออนะครับ
ค่อยๆดูกันไปนะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าบางตัวก็ไม่ได้มาอย่างอย่างอย่างที่คาดหวังนะฮะ
อืม ใช่ ครับอ่าแต่โดย sentiment โดยรวมบรรยากาศโดยรวมมันดูดีขึ้นนะครับพี่เพราะอันนี้
ดูดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
สิ่งที่ผมสังเกตเนี่ยถ้าเป็นช่วงก่อนอู้ตลาดย่อตัวมา ห้าหก จุดเนี่ยมันไหลยาวแล้วเออแต่นี่เริ่มมีแรงซื้อ
ไปเลยนะ ใช่
แรงรับแล้วก็บางวันเนี่ยเอ่อพลิกกลับมาซื้อกลายเป็นบวกเลยซะด้วยซ้ำอะไรพวกนั้นนะครับ
ถูกต้องครับ อันนี้ต้องต้องเรียนนักลงทุนอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าเอ๊ะทำไมปีนี้เนี่ยทำไมภาพของการลงทุนมันดูแล้วมันพลิกจากปีที่แล้วเลย
อืม อืม ใช่ครับ
ปีแล้วเนี่ยถ้าแดงมาสัก สี่ห้า จุดนะไม่เหลือครับ
อืม โอ้โหเละแล้ว
ลงเลย
ใช่นะครับ
แต่ปีนี้อ่าเมื่อวัน
อืม
วันพฤหัสเมื่อวานนี้อ่าเมื่อวานนี้ลงมาประมาณสักเกือบเกือบสิบจุดเหมือนกันนะ
วันพฤหัสใช่ ครับ
เจ็ดแปด
อืม
จุด
ครับ
สุดท้ายเด้งกลับเขียวได้
อืม
แสดงว่า sentiment โดยรวมเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นอ่ะทีนี้มามาให้เหตุผลกันว่าทำไมมันถึงดีขึ้น
อืม ครับ อืม
คือปีแล้วเนี่ยตัว จี ดี พี บ้านเราเนี่ยมันลงมาตลอดนะตั้งแต่ต้นปี
อืม
สองจุดหก สองจุดแปด หนึ่งจุดห้าอ่า
อืม
คิว สี่ ยังไม่ออก
อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาคาดการไว้ว่าของเราเนี่ยจะโตอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบแล้วกัน
อืม
อ่ามี
ก็มี growth นะ
มี อ่าใช่คือแสดงว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเป็น
อ่า ครับ
low level แล้ว
อืม
อ่าแต่ทีเนี้ยมัน bottom ขึ้นมาอ่า bottom มาขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยมันก็สอดคล้องกันครับคือ
อืม
จี ดี พี บ้านเราโต Index ซึ่งเป็นตัวสะท้อนเศรษฐกิจ มันก็ควรที่จะมาด้วยอ่าอันนี้คือเป็นเหตุผลโดยรวมนะฮะว่าทำไมปีนี้ดูภาพการลงทุนตั้งแต่ต้นปีดูแล้วมันดูดีขึ้น
อืม ใช่ นะ อืม ดูดีขึ้นใช่
ใช่แล้วก็ฝรั่งเริ่มกลับมาซื้อให้เราเห็นละ
อืม
ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มาแบบต่อเนื่องเป็นเม็ดเป็นเป็นอ่า
อืม
เป็นแบบเยอะๆแต่ว่าเราก็ก็เริ่มเห็นเข้ามานะฮะ
อ่า ใช่เริ่มเห็นโมเมนตัมที่มันดีขึ้นจากตัวเลขอ่ะ
ใช่
net buy ตั้งแต่เปิดเทรดมาวันที่สองมกราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มผ่อนคลายเริ่มคลี่คลายขึ้น
ใช่ ใช่ ครับ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับบวกกับอันนี้ผมไม่แอบดูสถิติมาครับพี่ครับ
ครับ
ในรอบยี่สิบปีเนี่ย
อืม
ปีไหนที่ SET Index เนี่ยลบเยอะๆหมายถึงว่าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ปีถัดไปเนี่ยมีโอกาสที่เป็นบวกเกือบทุกรอบเลย
อ่า
อ่านี่ก็เป็นสถิติอย่างหนึ่ง
ครับ
คือมันลงแรงเนี่ยมันเหมือน
มันลงมาแล้ว
อ่าเหมือนคนจะกระโดดได้สูงๆมันต้องย่อตัวลงมาก่อนเออเราคาดหวังอย่างนั้นไงก็จะย่อตัวลงมาแล้วก็อาจจะ rebound ขึ้นได้แรงๆด้วยเหมือนกันยังไงก็ติดตาม
ครับ มองง่ายๆอาจจะเล่นบันจี้จัมป์ลงมาแล้วช่วงสปริงได้
เออก็เด้งขึ้นไปเออแต่จะเด้งเท่าเดิมหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงอ่ะแต่อย่างน้อย ช่วงนี้เรามองว่าเป็นโอกาสที่จะทำผลตอบแทนคืนมาจาก
ใช่
ปีที่แล้วแล้วกัน
ถูกต้อง
อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาแชร์กันว่าจะใช้กลยุทธ์อะไรยังไงเออเพราะมันมีสิ่งที่น่าสังเกตด้วยครับพี่กัสคืออย่างที่บอกตอนต้นเลยมันไม่ใช่หุ้นทุกตัว
ฮะ อ่าถูกต้องเลยครับ
across the board ที่มันจะขึ้นอ่าโดยเฉพาะช่วง สองสาม วันหลังเนี่ยเขาเลือกเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็ก
อืม ถูกต้อง
อ่านะครับอืมก็เดี๋ยวเรามีสูตรสแกนกันจะมาแชร์นะครับอ่ะแต่ก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่กัสแชร์ตัวเทคนิคนะครับของตัวเซตก่อนนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเอาหน้ากราฟขึ้นมา
อ่า ครับ อ่า ได้ครับ ได้ครับ โอเคก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราอธิบายไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะตัวเส้นสีส้มนะในในจอเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือตัวเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบวัน
ครับ
อ่าซึ่งผม อ่าช่วงรู้สึกจะ อี พี สุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยเอามาคุยกันอยู่แล้วนะว่า
อืม ครับ
ตัวเนี่ยมันเป็นตัวกดดัชนีอยู่ประมาณสองเดือน
อืม
อ่าประมาณสักเดือนตุลาพฤศจิกายนอะไรแบบเงี้ยอ่านะปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยมันผ่านมาแล้ว
อืม ครับ อ่าเนี่ยเบรกในช่วงเนี้ยอ่าเบรกขึ้นมา
อ่าเพราะนั้นแน่นอนนะฮะเซนิเมนต์ภาพรวมเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคุยเลยคือถ้าเบรกเส้นนี้ได้ก็ถือว่าดี
อืม ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมาติด อ่าตัวซ้ายมือตัวแท่งแดงๆ
อืม
โซนนี้ อ่าประมาณสักหนึ่งสี่สามศูนย์อยู่ตัวเส้นขาวที่ที่ติดอยู่
อืมครับ
อ่านะฮะมันก็จะแกว่งแกว่งอ่าใช่มันเป็นไฮเดิม
คือมันเป็นไฮเดิมของรอบก่อนเออ
หนึ่งสี่สามศูนย์
ก็เลยยื้อๆอยู่อืม
อ่ามันก็เลยยื้อๆอยู่
ครับอืม
นะแต่ว่าวิธีสังเกตง่ายๆก็คือก็อย่าให้หลุดตัวเส้นสิบวันก็ได้หรือจะเป็นห้าสิบวันก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่โซนเดียวกัน
อืม ครับ
อ่าผมมองว่าประมาณสักหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่สองศูนย์น่ะถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม
นะครับมันก็จะเป็นภาพของการแกว่งตัวซิกแซกอะไรเงี้ยสักพักหนึ่ง
อืมครับอ่าถ้าเป็นขาขึ้นแบบต้นรอบจริงเนี่ยเออช่วงแรกมันอาจจะมีการสะบัดหรือมี volatile ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าเออเป็น
อ่าแน่นอนครับ แน่นอนแน่นอน
up trend จริงเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเบรกขึ้นไปยืนได้
ถูกต้อง
อ่าประมาณนี้นะครับยังไงก็ ติดตามเอ่อเรื่องของกลยุทธ์ทางด้านเทคนิคกับพี่กัสหรือทางวิเคราะห์ของกรุงศรีได้ทุกวันเออมีทุกเช้าด้วยอ่า
ครับตรงทุกวัน เช้าบ่าย
นะครับเออหรือรายการของเราก็ทุกสัปดาห์เลยนะครับทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีรายการของพี่ต้นคุณอาทิตย์เขาโอ้โหมีข้อมูลดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราแล้วก็กด
ใช่ ครับ
Subscribe ให้กับช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีของเราด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะโอเคนะครับทีนี้มาถึงเอ่อเรื่องของเรานะครับเราเป็นธีมการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์นะครับให้เกิดประโยชน์ทางด้านการลงทุนแน่นอนเราก็ยังอยู่กับ
ครับ ใช่
แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า กรุงศรี Stock Expert นั่นเองใครที่ยังไม่ได้
Stock Expert ครับผม
ดาวน์โหลดมาใช้งานเนี่ยอันนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับทั้งใน
ใช่
iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับ
ครับ แต่ต้องวงเล็บนิดนึงนะไม่ใช่ดาวน์โหลดมาแล้วคุณจะใช้ได้นะ
อืม อ่าต้องเปิดบัญชีสิ
<laughs> ต้องเปิดบัญชีก่อนนะ
<laughs> ต้องเป็นลูกค้าของเราก่อนนะครับ
อ่านะครับซึ่งขั้นตอนการเปิดบัญชีก็ไม่ได้ยากเลย
อืม โอ้โหจริงๆถ้ากรอก ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยหนึ่งนาที
วันสองวันนะ
โอ้ไม่เกินนะครับพี่ใช่ตอนนี้เรามีระบบ
<laughs> ไม่เกินนู้นหรอโอ้โหเดี๋ยวนี้เร็วมาก
e-open account นะครับทำเสร็จ complete บัญชี cash balance เนี่ยอนุมัติทันที
โอ้โหรวดเร็วมาก
หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยได้ username password ไปเทรดได้เลย
อ่านะฮะ
อ่าสะดวกสบายมากๆนะครับยังไงก็เรียนเชิญกันมา
ครับผม
อ่ะครับแล้วก็สูตรสแกนของเราในวันนี้ก็อย่างที่ เอ่อเล่าให้ฟังไปเลยเราจะมาเน้นแบบเชิงเอ่อโมเมนตัมของการเก็งกำไรหุ้นกลางหุ้นเล็กหน่อยนะแต่จริงๆอืม
ใช่ อ่าเป็น แบบ trading
ใช่เป็นสไตล์
นะฮะ
trading ไป
เพราะว่ากินนี้เราเกริ่นไปแล้วตั้งแต่ช่วงแรกว่า
อืม ครับ
หุ้นชุดที่มาเนี่ย
อืม
บางทีไม่มีหุ้นเราในหุ้นในพอร์ตของเราไม่ได้วิ่งอ๋อนะฮะต้องบอกว่าอ่ะวันแรกนะเปิดมาเนี่ยแน่นอนนะหุ้นใหญ่มาก่อนเอาเรียกแถวแถวหนึ่ง
เออ เออ อ่ะนำก่อน อ่าครับ
พอหลังจากนั้นสามวันเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่แถวสองนะ
อืม อืม
หุ้นเล็กหุ้นกลางโอ้โหวิ่งกันสนุกมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีการแบ่งนะแบ่งชุดออกมานะครับเพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสหุ้นใหญ่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เจอต้องบอกแบบนี้มันหรือว่าเจอก็แบบโอ้โหน้อยมาก
ครับ อืม อืม ใช่ อ่าใช่
นะซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับภาวะตลาดช่วงนี้
ถูกต้องนะครับก็เสริมพี่กัสนิดหนึ่งแล้วกันพอดีผมไป
อ่า นะครับ
track กราฟมาเออแล้วเอามา compare กันคือเอ่อระหว่างตัว Set Index แล้วก็ M เอ็ม เอ ไอ Index แล้วก็เอส
ครับ
เอส Index เนี่ยตอนนี้ทั้ง เอ็ม เอ ไอ และ เอส เอส เนี่ย outperform Set Index
อ่าใช่ฮะ
เยอะพอสมควรเลย นะครับเยอะมากเพราะว่าเอ่อตัวที่ perform ดีๆเราสังเกตเห็นง่ายๆครับหุ้นกลางหุ้นเล็กตอนนี้มี ceiling เกือบทุกวันเลยนะพี่
ใช่
โอ้โห
ซิ่งกันสนุกมาก
แบบ ช่วงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กัน <laughs> มันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาโฟกัสธีมในการเอ่อ trading ตัวพวกนี้อยู่
อ่าซึ่งพวกนี้มันต้องแยกเนาะต้องต้องเรียนนักลงทุนอย่างนี้
อืม ครับ อืม
นะครับคือเราไปรวบทั้งตลาดเข้ามาเลยเงี้ยบางทีมันก็
อืม
โอ้โหมันหน้าชุดมันเยอะไปหมดเลย
เยอะมากใช่
อ่านะฮะแล้วก็บางท่านก็บอกฉันไม่เล่นหุ้นเล็กฉันไม่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูก ใช่
นะเพราะนั้นวันนี้มันจะต้องแยกเป็น
อ่า
หลายๆเงื่อนไขนิดนึงนะครับ
เราก็จะ grouping ให้เลยแต่ละกลุ่มไหนท่านชอบจริตเป็นแบบไหนกลุ่มไหนก็ไปเลือกได้เลย
อ่า <laughs> ใช่ อ่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวแอปพลิเคชันกรุงศรี
นะครับ
Stock Expert มาได้เลยอ่าโอเคนะครับก็อันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นหน้าแรกพอเข้ามาก็เจอหน้านี้นะครับเวลาเราใช้สูตรสแกนนะครับก็ไปเลือกที่เมนูด้านมุมบนซ้ายเป็นขีดสามขีดตัวนี้นะครับก็นิ้วแตะแล้วก็จะ
ครับผม
expand เมนูทั้งหมด ขึ้นมานะครับแต่แล้ววันนี้เราก็จะมา mix สูตรกันเหมือนเดิมนะครับให้เลือกที่เมนู Radar Builder นะครับก็กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็มากด
Radar Builder ครับผม
add a new radar
ครับ
ในการ create สูตรสแกนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้วิธีการนะครับวันนี้ที่เราจะมาเลือกสูตรแน่นอนถ้าเป็นสูตรในการเก็งกำไรก็ต้องเลือกเป็นในเชิงของ
เทคนิค
technical อ่านะครับ
อ่าถ้าเป็นส่วนใหญ่
ใช้ indicator มา คัดกรองกัน
ครับ
นะครับอ่ะอย่างวันนี้เราก็จะใช้ indicator ทางด้านตัวเส้นค่าเฉลี่ย อ่ะเนี่ยนะครับเราก็เลือก sub menu ข้างบนที่ชื่อว่า crossover
ครับผม
ในการกำหนดสูตรขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับสูตรที่เราจะใช้เนี่ยเราใช้เป็นเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ Simple Moving Average
อ่า ครับผม
นะครับเราจะใช้ เส้นค่าเฉลี่ยไหนบ้างครับพี่ครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่า
อืม
คือในเนี้ยมันมีมันมีชุดของมันอยู่แล้วอย่างเช่นห้าตัดสิบแสดงว่าคุณเป็นคนเล่นสั้นมาก
อืม อืม อ่ะ อ่ะใช่นะครับ
อ่า อย่างห้าตัดสามสิบก็แสดงว่ากลางๆขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
อ่าสิบสามสิบก็กลางมาอีกหน่อยนึงอ่าสามสิบหกสิบก็
อืม อ่า
ยาวไปอีกหน่อยอ่าใช่อันนี้คือเขา
มันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เขาอ่า
ครับ จัดมาให้แล้ว
แบ่งมาให้แล้วใช่เพราะนั้นอยู่ที่นักทุนเลยว่าจะ
อ่านะครับ จะเลือกแบบไหน
อ่าเลือกแบบไหน
อ่าแต่ณวันนี้เราขอเลือกเป็นเอาห้าตัดสามสิบแล้วกัน
ถูกต้อง
เนาะเป็นไม่สั้นมากไม่ยาวมาก
อ่า อ่า
อ่าก็จะเป็นประมาณ
นะฮะเดี๋ยวบอกเหตุผลให้อย่างเช่นห้าตัดสิบเนี่ยผมว่ามันเร็วไป
ครับ อืม อืม
คืออย่างเช่นอ่ะตัดขึ้นก็เร็ว
อืม
หรือเวลามันตัดลงมันก็เร็วอ่าเพราะนั้นมันมันผมว่ามันเร็วไปนิดนึง
อ่าใช่ ครับ อืมอืม
อ่านะฮะส่วนถ้าห้าตัดสามสิบเนี่ย
อืม
มันก็เปรียบได้แบบเออเส้นสั้นเนี่ยนะฮะห้าวันเนี่ยมันนิดเดียวแป๊บเดียวมันก็ขยับละนะ
อืม อืม ครับ
ตัดกับสามสิบที่เป็นระยะกลาง
อืม
เพราะนั้นสั้นตัดกลางขึ้นไปแสดงว่าตัวเนี้ยมันน่าจะมีจังหวะของการเริ่มฟื้นตัวขึ้น
อืม อ่าอาจจะเป็นต้นรอบด้วยอ่า
อ่า คือถ้าบอกว่านักทุนบอกเอ้าทำไมไม่เอาห้าตัดสิบเอาเร็วๆเลยอันนั้นไม่ว่ากันถ้านักทุนชอบไม่ว่ากันแต่ว่าด้วยความที่ตัวสัญญาณเทคนิคมันคือเราต้องดู
ครับ อืม ใช่ครับ อืม
confirm นิดนึงอ่ะเออมันไม่ใช่แบบเร็วเร็วไปก็ไม่ดีหรอกเออนะมันก็ต้องรอ
อืมอืม ใช่ อืม
confirm นิดนึงนะก็เลยใช้เป็นห้าตัดสามสิบ
ครับ อืม
อ่าหรือทั้งบนบอกโอ้ยห้าเร็วไปฉันเอาสิบตัดสามสิบได้ไหมผมว่าไม่ไม่แตกต่าง
ก็ได้อ่าใช่ถูกต้อง
อ่าแตกต่างกันน้อยมากอ่าสองอันเนี้ยได้หมดนะฮะเพียงแต่ว่าเราอยากเอาเร็วขึ้นนิดนึงก็เลยใช้เป็นห้าตัดสามสิบแค่นั้นเอง
ครับ อืม อืม จริงๆก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเราแหละว่าเราแบบโอ้โหเป็นคนเทรดแบบสั้นมากๆอาจจะเป็น day trade เราก็ใช้เอ่อเหมือน
ใช่ ใช่
time frame หรือเส้นค่าเฉลี่ยที่มันเอ่อสั้นๆหน่อยอันนี้ก็ไม่มีผิดไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกอ่าแล้วแต่กลยุทธ์
ถูกต้อง ไม่ผิดไม่ถูกใช่แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเอาสามสิบตัดหกสิบเลยตามหน้าจออันนี้คือต้องโอ้โหอันนี้คือมันจะไกลไปนิดนึง
นะครับ อืม อ่านะครับ
อ่ามันจะช้าไปหน่อย
อืม อย่างรายการของเราเนี่ยเรามาพูดคุยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เอาระยะที่มันไม่สั้นมากไม่ยาวมากอ่ะเราก็เลือกมาที่เอาห้าตัดสามสิบ
อืม ครับ สามสิบ
ขึ้นไปนะครับแล้วก็ในช่วงเอ่อวันสองวันเนี้ยเกิดสัญญาณนี้
ครับ
อ่ะนะครับลองเลือกมา อ่าเนี่ยครับก็ กดเข้าไปก็คัดกรองมาโอ้โห
เจ็ดสิบเอ็ดตัวโอ้โหนักทุนบอกโอ้
เยอะนะ <laughs> ไม่รู้จะเลือกยังไงเลย
แค่ดูกราฟก็ตาแฉะกันแล้ว
เออนะครับแล้วก็อย่างที่พี่กัสบอกแหละเดี๋ยวเราจะ grouping มาให้เลยอ่าจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กเออเราก็ไปเลือกกันได้
อ๋อ ครับ เพราะว่า ถ้าบอกว่าเรามาแนะนำเจ็ดสิบเอ็ดตัวนี่นักทุน
เออเขาบอก
แหมมีมีด่าเราในใจแน่นะ
อย่างนี้ไม่ต้องแนะนำก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาไปดูเองก็ได้อย่างนี้อ่านะครับ
ไม่ต้องแนะนำก็ได้ อ่าโอเค
โอเค
มันต้องมี grouping นะอ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวเรามา grouping เป็นกลุ่มๆให้เนี่ยนะครับเราก็เลือกมาที่ main menu ด้านบนที่ชื่อว่า set นะครับแต่แล้วเราเริ่มจากใหญ่ไปเล็กไหมพี่เออ
อ่า อ่าได้ครับยังไงก็ได้
นะครับอ่ะเราเลือกอย่างในกลุ่มเซตร้อยก่อนแล้วกันนะครับว่าเอ่อตัวที่เกิดสัญญาณเอ่อห้าตัดสามสิบขึ้นมาเนี่ยเส้น
อ่า
เอส เอ็ม เอ เนี่ยมีตัวไหนบ้างเนี่ยครับเราก็กดเลือกไปอันนี้ก็จะกรองเฉพาะที่อยู่ในเซตร้อยละ
ครับ ครับผม
จากเจ็ดสิบเอ็ดตัวใช่ไหมครับเหลือ
ครับ
สิบสามตัวแล้วอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวลองมาโชว์โชว์ดูเนี่ยนะครับสัก
อ่ะเนี่ยครับ
เอาสักถ้าถ้าคือผมจำกราฟได้เอางี้ดีกว่า
อืมอืมอืม
ผมว่า เค ที บี อ่ะเพิ่งขึ้น
อ่าอ่า เค ที บี เนี่ยนะครับอ่าเราก็สามารถ กดเข้าไปได้อ่าแล้วก็ดูชาร์ตข้างในได้อ่าเนี่ยนะครับ
อ่า
อ่า
อ่าเนี่ยกราฟกราฟมันจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่านะถ้าคุณใช้เครื่องมือได้ถูกต้องกับ
เริ่มงัดขึ้นมาแล้วอ่า ครับอืม อืม
กับกับกับแนวคิดของคุณนะเนาะ
อ่ากับไอเดียในการลงทุนอืม
เนี่ย ใช่เนี่ยนะมันจะเริ่มเริ่มขึ้น
อืม
เห็นไหมฮะมันกำลังจะขึ้นแต่ยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้ชูดขึ้นไปเนาะแต่ว่ากำลังจะเริ่มขึ้น
นะครับ ใช่ ใช่ อันนี้ pattern แบบคือยก low ละอ่าเตรียมเบรกอ่า
อ่า ซึ่งถ้าคนชอบสัญญาณอีกแน่นอนชอบกราฟอันนี้แน่ๆ
อืม อืม
อ่าส่วนจะเบรกไม่เบรกอันนั้นอีกเรื่องนึงนะอ่าอันนี้คือ
อืมอืมอืม ครับ
สแกนมาให้ดูว่าเอ้ยกราฟที่เรา
อืม
ที่เราอ่าแนะนำให้กับนักลงทุนเนี่ย
อืม
กราฟมันจะหน้าตา
ใช่
คล้ายๆแบบนี้
อ่าถูกต้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองอ่า ไล่เรียงดูนะครับอย่างอ่า เอ โอ ที อันนี้ก็ขึ้นมาตั้งแต่เปิดปีใหม่มาแล้วเนาะเออ
อ่าครับแต่ว่า J A A ดับเบิลยู ซี นี่ขึ้นไปแรงนิดนึงอ่าลองดูอีกตัวหนึ่ง
อืม
เจ เอ็ม ที
เจ เอ็ม ที อ่านะครับ
อ่าลองดูลองดูหน้าตากราฟ
เออ
อ่า
ใกล้เคียงเลย
อ่าเห็นไหม
เออ pattern เดียวกับ เค ที บี เมื่อกี้เลยเออเริ่มยก
อ่าแน่นอนครับ
low แล้วก็เนี่ย
แน่นอนครับ
จ่อเบรกแล้ว
สูตรเอามาให้นักทุนนี่บอกแล้วนะฮะว่าต้องกลั่นกรองกันมา
โอ้โห เออ นะครับซึ่งเสริมพี่กัสละกันผมมองว่าช่วงเนี้ยที่เล่นธีมเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยเทคนิคอลเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่า
มันสลับ
ใช่เออตัวไหนที่ มีโอกาสจะเกิดสัญญาณหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเรามาโฟกัสได้แบบทันท่วงทีอ่ะ
อืมใช่ อืม
เออมันสามารถเขาเรียกหา return ให้กับเราได้เนาะ
ต้องถูกต้องซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก่อนจะขึ้นมันหน้าตามันจะอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย
เออ นะครับ เออ ใช่นะครับ pattern มันก็
อืม
ทรงอย่างเงี้ยโอ้โหมีโอกาสเลยอ่า
ทรงอย่างเงี้ยอ่า เอาเป็นว่าน่ารักน่าลุ้นกันแล้วกันสองตัวที่
นะครับ น่ารักน่าลุ้น
ที่ที่โชว์ให้ดูนะฮะครับ
นะ อ่า เค ที บี กับ
เจเอ็ม
เจเอ็มที
ทีอ่า
นะครับพวกนี้ก็ลองไปทำการบ้านกันดูต่อได้
ส่วนตัวอื่นส่วนตัวอื่นมันมันมีอยู่หลายตัวเนาะส่วนสิบสามตัวนักลงทุนก็ลองไป
อ่ะ นะครับ J มา อีเอ
ทำกันบ้านกันต่อ
ซี เค อ่า บี เอ เอ็ม อ่าตัวแบมนี่โอ้โหก็
อันนี้ก็เพิ่งขึ้น
อยู่ในหลุมมานานเออนะครับก็ลองไป
อันนี้ก็เพิ่งขึ้น อ่าใช่อันนี้ก็เพิ่งขึ้น
เอ่อดูชาร์ตแล้วก็ไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้นะครับ
อ่า ครับ อันนี้สำหรับนักลงทุนที่ชอบตัวเซ็ตร้อยนะเป็นตัวใหญ่ๆอย่างที่บอกว่าบางทีตัวใหญ่ช่วงนี้ไม่วิ่งนะ
อ่า ใช่ อืม
ไม่ค่อยมา
อืมใช่ครับก็คือบางคนเนี่ยคือเรา
อืม
grouping ไว้ให้แหละอย่างที่บอกคือบางคนก็อาจจะแบบหุ้ยฉันไม่เล่นหุ้นเล็กเลยอ่ามาโฟกัสหุ้นใหญ่ตรงนี้เราก็กรองมาให้
อืม ใช่ ใช่ซึ่งหุ้นพวกนี้จะหน้าตาคุ้นเคยกันหน่อย
นะครับ อืมอ่านะครับถ้าไปกองหุ้นเล็กโอ้โหโชว์ชื่อหุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุ้น
<laughs> เอ๊ะมันทำอะไรเนี่ย <laughs> ธุรกิจอะไรนะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูอีกกลุ่มแล้วกันอันนี้เดี๋ยวเอาเซตร้อยออกก่อนนะครับอย่างกลุ่ม
อ่าโอเค
เอ็ม เอ ไอเออเป็น
อ่ามาดู เอ็ม เอไอ ซึ่งช่วงช่วงนี้ก็ต้องบอกโอ้โหวิ่ง กระจุยกระจายเหมือนกันนะ
อ่ะนะครับอ่ะพอดีเด้งออกมานิดนึงเดี๋ยวขอกำหนดสูตรใหม่นิดนึงนะครับอ่ะเมื่อกี้เราก็
หลายๆตัว อ่าเดี๋ยวขอเซตใหม่ครับผม
เป็นการทวนไปอีกครั้งเลยแล้วกันนะครับเราก็ไปเลือกตัวเอ่อ
อ่า
crossover นะครับเมนู crossover เพื่อเอ่อกำหนดการตัดของเส้นค่าเฉลี่ย
ครับผม อ่า
อ่าที่เราเลือกมานะครับ
แล้วก็ไปที่ห้าตัดสามสิบ
ก็คือ อ่า ห้าห้าออโตจีห้าตัดสามสิบนะครับ
ครับผม
อ่าอันนี้ห้าตัดสิบก็จะเจอ
ก็อีกชุดหนึ่ง
อ่าอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่เลือกอันนี้ห้าตัดสามสิบนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเลือกอ่าเซตนะครับแล้วก็มาเลือกกลุ่มที่เป็น
ครับ อ่า อ่าโอเค
เอ็ม เอ ไอ
อ่า ไอ้กลุ่มเนี้ยมันแล้วแต่นิสัยนักของนักทุนแล้วแหละว่าว่าชอบซิ่งมากน้อยขนาดไหนอ่าร้อยถ้าเป็นเซ็ตร้อยเนี่ยแน่นอนมันก็ไม่ได้ซิ่งกัน
อ่า อืม ครับ ใช่ เอ่อความ volatile ก็จะน้อยหน่อย beta มันน้อยหน่อยอ่านะครับ
อ่าเนาะ ใช่แต่ถ้าคุณมาเลือกเอ็ม เอ แน่นอนนะแสดงว่า
โอ้โห
คุณต้องจ้องหน้าจอ
ใช่คือต้องมีวินัยในการลงทุนจริงคือกำหนดแผนแล้วก็จุด stop loss นี่ต้องชัด
ถูกต้อง
นะครับจุด take profit ก็ต้องชัด
อ่าอย่างเช่นนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยใช่เหรอไอ้สูตรที่เรามาให้นักลงทุนเนี่ยกราฟมันจะได้หน้าตาอย่างนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวลองดูวอลวอลลิกเลยก็ได้ครับอ่าลองดูวอลลิก
อืม อืม อ่าวอลลิกอ่าวอลลิกตัวนี้ทำเอ่ออะไรชุดนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีมชาติไทยนี่ก็อ่ะแบรนด์นี้นะครับ
เพื่อกีฬา อืม เนี่ยฮะ หน้าตาก็จะทรงคล้ายๆกัน
โอ้โห เป๊ะเลย นะครับเป๊ะเลยอืมอันนี้เริ่มยกโลแล้วก็เริ่มจอจะเบรก
อ่า ถูกต้อง
อ่า นะครับ
จะมาไม่มาอันนี้ไม่รู้
อืม
อันนี้นักลงทุนต้องทำการบ้านต่อแต่เขาเรียกอะไรทรงกราฟที่เรามาแนะนำเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันน่ารักน่าลุ้นทุกตัว
ใช่ อืม ใช่คือพวกนี้แนะนำให้เอ่อ
อืม
save ไว้ใน favorite เป็น watch list เลยเออพวกนี้เราต้องเฝ้าแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง อ่า
อ่านะครับมัน เอ่อเริ่มจะเกิดสัญญาณ
ถ้าถ้าใครชอบชุดอ่ากราฟหน้าตาแบบนี้อ่าคุณก็ตั้งตั้งสแกนเอาไว้อ่าแล้วคุณก็
อืม อืม
save ใน favorite ของคุณไปเลย
อ่าพอเราสแกนมาเจอชุดเนี้ย pattern เนี้ยมันมีโอกาสที่จะเบรกอืม
ใช่ ชอบฉันชอบอย่างเงี้ยเออชอบหน้าตากราฟแบบนี้อืม
นะครับก็ไปวางกลยุทธ์กันอีกทีได้
อ่านะครับ
อ่ะนะครับอ่าสปาก็เริ่มงัดงัดขึ้นมาคล้ายๆกัน
อ่า หน้าตาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันครับ
อ่ะนะครับอ่ะทีนี้เราไป <coughs> หุ้นแบบเล็กสุดเลย
อันนี้อันนี้เล็กสุดอันนี้เล็กสุดต้องไปชุดชุดกลาง
เออ อ่า อืม
อ่าก็จะเป็นตัว เอส เอส
อ่าเอเซ
อ่านี่จะเป็นชุดกลางตัวเซ็ตร้อยจะเป็นชุดใหญ่
อืม อ่า โอเค อืม
อ่า เอส เอส เป็นชุดกลางตัวเอ็ม
อ่า
ไอ แน่นอนเป็นชุดเล็กอยู่แล้ว
อ่าโอเคนะครับไป เอส เอส ต่ออ่า
อ่า
เอส เอส นะครับ อ่ะโอเคโอ้โหอันนี้ก็จะ
อันนี้ก็จะได้หุ้นซิงซิงอ่าหลายๆตัวเหมือนกันนะฮะ
สิบสามตัวอ่า อันนี้คุ้นชื่อกันเลยอ่ะซิงเกอร์เฮงริสซิ่งนะครับ
อ่าเริ่มคุ้น
ซาบีน่าก็อ่ะอยู่ในนี้เออเริ่มน่าสนใจ
อันนี้อันนี้เป็นหุ้นที่ทาง
มีพื้นฐานด้วยเนาะอืม
อ่าโบกเรา cover ด้วยนะฮะ
เอ่อ เอ็น เอส แอล อะไรพวกนี้นะครับอืม ซีเอช
อ่าลองดูลองลองดูกราฟนิดเนี่ยสำหรับตัวซาบีน่ากันแล้วกัน
ซีจีเอช อ่ะนะครับ
นะเพราะว่าเรา cover อยู่
โอเค cover ทางด้านพื้นฐานด้วยนะครับ
ด้วยใช่แล้วก็เป็นหุ้นที่มองว่า
อ่ะ
คิว สี่ น่าจะดีด้วย
อ่ามีเรื่องของ
อ่า
earning เข้ามา support ด้วย
ต้องครับ
โอเคอ่ะเข้าไปดูซาบีน่ากันนะครับ
แน่นอนนะคุณจะได้เห็นกราฟหน้าตา
เหมือน copy กันมาเลย
อ่านะครับเพราะนั้นสูตรนี้ไว้ใจ
เออยก low เตรียม break high
ได้ สูตรนี้ไว้ใจได้
อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอสแกนและเจอเนี่ยก็ save ไปเป็น watch list แล้วก็
ครับ
ลองมอนิเตอร์ใกล้ชิดดูแล้วกันทำการบ้านต่อนะครับ
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็จะเป็น สูตรที่เรามาแชร์กันในวันนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะยังไงก็ อย่างที่บอกเลยพวกนี้อาจจะไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จรูปที่ไปกดซื้อกดขายได้เลยทันทีนะครับเราก็จะ
อ่าถูกต้อง อืม
educate ให้ไป ศึกษาต่อตามชุดหุ้น Universe ของหุ้นที่เจอนะครับแล้วก็ไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันอีกทีแล้วก็ที่สำคัญเรื่องวินัยของการลงทุนนี้ก็สำคัญ
ใช่ ครับ โอ้โหนี่สำคัญมาก
ใช่
นะฮะเพราะว่า
นะครับ
ถ้าคุณยิ่งเล่นหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยต้องแน่นอนความผันผวนมันเยอะ
อืม โอ้ ถูกต้อง
เพราะนั้นบางทีวันนี้บวกไปสักสิบพรุ่งนี้อาจจะลงห้าลง
อืม อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นไป
ใช่หรือคืนหมดเลยก็ได้
<laughs> อันนี้คุณต้องมีวินัยจริงๆอ่าต้องเรียนอย่างนี้เลยนะฮะ
เออ ใช่ อ่ะนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสูตรดีๆที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับแล้วก็ช่วงท้ายรายการก็เช่นเคยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราแล้วก็สนใจเป็นลูกค้าเราแค่เปิดบัญชีง่ายๆตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้หรือ search ใน Google ก็ได้เปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีแล้วก็ process เข้ามา สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยนาทีสองนาทีก็ approve แล้ว
สามารถเทรดกันได้เลย
นะครับ สามารถเทรดกันได้เลยนะครับโอเคก็สุดท้ายขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ